สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับคุณครูไม้จะมาเฉลย ข้อสอบแข่งขันนะครับ โครงการ KKW MATH Top 10 นะครับ ประจำปี 2565 นะครับ ปี 65 นี่เองนะครับ เพิ่งสอบไปเมื่อวัน เสาร์ที่ 6 สิงหาคม 2565 นะครับ เป็นของมัธยมตอนต้นนะครับ คือมัธยมศึกษาปีที่ 2เดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดข้อสอบกันนะครับ เป็นโครงการที่จัดขึ้นในโรงเรียนนั่นเองนะครับ ข้อสอบเนี่ย มีด้วยกัน ดูเลย 30 ข้อ เต็ม100คะแนนนะครับ เต็ม100คะแนน ซึ่งใน 30 ข้อนี้จะแบ่งเป็น 2 ตอนนะครับ ตอนที่1เนี่ยเป็นปรนัยกาเลยนะครับ แบบ 4 ตัวเลือก ดูดีนะครับ ข้อการจะตกข้อละ 3 คะแนนนะครับ ที่เหลือนะครับจะเป็น ส่วนของตอนที่ 2 ตอนที่2เนี่ยจะเป็นข้อสอบปรนัยแบบเติมคำตอบนะครับ แบบเติมคำตอบ ถ้าไม่รู้จริงก็ตอบผิดนะครับ อันนี้ต้องตรงคำตอบเป๊ะๆเลยนะครับ คะแนนก็จะมากกว่านะครับ เพราะแบบเติมคำตอบเนี่ยจะเป็นข้อละ 4 คะแนน นะครับ ข้อละ 4 คะแนนมี 10 ข้อ วันนี้ผมจะพาไปทำในส่วนของตอนที่1นะครับ ตอนที่ 1 ตอนนี้นะครับ ตอนที่ 1 ข้อละ 3 คะแนนนะครับ ไปดูว่า ข้อสอบเนี่ยออกมาในลักษณะไหนบ้างนะครับ มีเรื่องอะไรบ้างนะครับ ไปดูครับ มาถึงเจอข้อที่ 1 ปั๊บนี่ เห็นเลยนะครับ เปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์นะครับ เรื่องของเปอร์เซ็นต์นะครับ ออกบ่อยมากนะครับ ข้อ 1 โจทย์บอกว่าจ๋าเนี่ยเป็นแม่ค้า ซื้อนาฬิกาเรือนหนึ่งมา600 บาทนะครับ เขาบอกว่าเธอเนี่ยควรตั้งราคาขายไว้เท่าไหร่นี่สิ่งที่โจทย์ถามนะครับ สิ่งที่โจทย์ถาม เธอควรตั้งราคาขายไว้เท่าใด เมื่อเธอต้องการจะลดราคาให้ผู้ซื้อ 20% และจ๋ายังคงได้กำไร 10% ก็คือลด 20 และยังได้กำไร 10% นั่นเอง ความหมายคือ ยังไงข้อนี้ก็ต้องได้กำไรนะครับ ข้อนี้ก็ ต้องได้กำไร แน่นอนนะครับ ได้กำไร แต่ว่ามีเรื่องของลดราคา 20% แล้วได้กำไร 10% เราต้องหาราคาป้ายที่มันเกินราคากำไร 10% เนี่ย นะครับ พอลดจากราคาป้าย 20% แล้วได้กำไร 10% มันจะเป็นแบบนี้ครับ สมมติที่เป็นทุนนะครับ วาดก่อน สมมติที่เป็นทุน ทุนนะครับ ทุน 600 บาท ถูกไหม เราก็ต้องไปหากำไรนะครับ กำไรในที่นี้คือกำไร 10% จะได้ที่ได้ราคาขาย 10% เหมือนกันนะครับ อันนี้คือกำไร 10% ถูกไหมครับ เพื่อที่เราจะหาราคาขาย ราคาขายนี่คือราคาขายที่ได้กำไร 10% นะ ถูกไหมครับ ตรงนี้ก็คือจุดนี้ได้กำไร 10% เราหาตัวนี้ก่อน ได้กำไร 10% นะครับ แต่ว่าสังเกตดูนะครับ คือเขาต้องลดราคา 20% แล้วให้ได้ราคานี้ ถูกไหมครับ แสดงว่าราคาป้ายเนี่ยต้องเกินราคาขายที่ได้กำไร 10% แน่นอน ถูกไหมครับ ให้นี้เป็นราคาป้ายแล้วกัน ตัวนี้คือราคาป้าย คือราคาป้ายเนี่ย พอลด 10% นะครับ ไอ้ลด 20% มันก็จะต้องได้ราคาขายตัวนี้ ซึ่งข้อนี้โจทย์ถามตัวนี้ครับ ราคาป้ายนะครับ ว่าเราจะตั้งราคาป้ายไว้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมพาทำมาดูกันนะครับ อันดับแรกเลยต้องหาอะไรก่อน <coughs> step one หาตัวนี้ครับ หาราคาขายที่ 10% ก่อน จากทุนเท่าไหร่ 600 บาท คือง่ายเลยนะครับ ถ้าเราทุนนะครับ ถ้าเราทุน 100 บาท ทุน 100 บาทปุ๊บ เราจะขายได้กำไร 10% เนี่ย คือเราก็ต้องขายไป 110 บาท ใช่ไหมครับ 110 บาท ทีนี้ถ้าทุนเรา 600 บาท เราก็ต้องขายไปคำนวณเลยนะครับ 600 คูณ 110 ส่วน 100 นะครับ ตัดเลข 101 100 106 600 6 คูณ 110 นะครับ ก็ตกไปที่ 660 บาท ถูกไหมครับ 610 บาท อันนี้ได้ละ อันนี้ได้ราคาตรงนี้ละนะครับ 610 บาทคือตรงนี้ เปลี่ยนสีดีกว่า โอ้ลบใหม่ ตรงนี้คือราคาขายนะครับที่ได้ คือราคาขายที่ได้กำไร 10% นะครับ ตรงนี้หามาได้แล้วนะครับ เป็น 660 บาท 660 บาท ทีนี้จะไปหาต่อ นะครับ จะไปหาต่อว่า เราควรตั้ง ราคาป้ายเนี่ย ไว้เท่าใดนะครับ เพราะว่าลด 20% แล้วเนี่ยมันจะได้ 660 บาท เหมือนเดิมก็คือลด 20 แล้วยังได้กำไรอยู่นะครับ ตั้งยังไงล่ะสมมุติผมจะตั้งนะครับ ผมจะตั้งราคาขายไว้ที่สมมุติผมจะ ขาย 80 บาทอย่างเงี้ยผมจะขาย 80 บาทนะครับ ผมต้องตั้งไว้เท่าไหร่ก็คือต้องตั้งไว้เกิน 20% ถูกไหม ผมก็จะ ตั้งราคาไว้นะครับที่ 100 บาท ถูกไหมครับ แต่นี้ถ้าผมจะขาย ให้มันได้กำไร 660 บาทเนี่ย ก็คือจะขายให้ได้ราคา 660 บาทนะครับเราต้องดูว่า เราจะขายเขาเนี่ยเราต้องตั้งราคาเนี่ยเกินไปเท่าไหร่ นะครับ ผมก็จะต้องตั้งราคาไว้นะครับ ตั้งไว้ที่ 660คำนวณออกมาเทียบยัตยางแล้วคำนวณออกมานะครับ ตัด 8 ตัด 10 นะครับ 660 คูณกับ 100 นะครับ แล้วก็หารด้วย 80 นะครับ ราคาที่ควรได้ก็จะเป็น 825 บาท นะเสร็จแล้วครับแค่นี้แหละ 825 ก็คือราคาตรงนี้นะครับต้องตั้งไว้ 825 บาทนั่นเอง นะครับ25 บาทนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกวิธีหนึ่งมีวิธีลัดให้ดูนะครับ วิธีลัดที่ผมตั้งให้ดูเลยว่าคิดยังไงนะครับ แบ่งก่อน ชุบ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  อันนี้เป็นวิธีลัดแล้วกัน นะครับ คิดยังไงวิธีลัดเอามาดูนี้ก่อนเรามาหาราคาที่กำไร 10% ก่อนนะครับ ราคาที่ได้กำไร 10% นะครับ ราคาที่ได้กำไร 10 เปอร์นั่นเอง นะครับ 10% ของทุนถูกไหมก็คือ100เราต้องขายไป110 บาทจากทุน600ใช่ไหมครับ คิดเลขปุ๊บได้660 บาท ถูกไหม660 บาทคือตรงไหนคือตรงนี้นี่เหมือนกันเลย660 บาทนะครับ ทีนี้ต่อไปคือ เราต้องลด 20% จากราคาป้ายเพื่อให้มันได้660ถูกไหม ถูกไหมครับ ก็คือ ลด 20 เปอร์เนี่ย จากป้าย นะครับ ให้ A เป็นราคาป้ายแล้วกันนะครับ100เนี่ยขายไป 80 นะครับ ลด 20% จากราคาป้ายเนี่ยต้องเท่ากับ 660 ถูกไหม เพราะงั้น A เดียวที่ผมราคาป้ายก็คือ 660 คูณ 100 หารด้วย 80 นั่นเอง ตอบ 825 เหมือนกันนะครับ เพราะงั้นตอบข้อ 4ตอบข้อ 4 เลยนะครับข้อ 4 825 บาท825 บาทเท่ากัน นะครับ ตอบข้อ 4 ข้อนี้คือคิดหลายชั้นหน่อยนะครับ พยายาม ตั้งเขาเรียกว่าตั้งแพทเทิร์นนะครับ ตรงนี้ให้ได้ นะครับ ถ้าทำได้เราก็จะดูขั้นตอนว่าต้องหาอะไรก่อน step 1หาราคาขายที่ได้กำไร 10% ก่อนนะครับ step ถัดไปค่อย หาราคาป้ายนะครับ ดูข้อ 2 ครับ จงหาอัตราส่วนของพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู นะครับ พื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู ที่มีผลบวกด้านคู่ขนานเป็น 21 ความสูงเป็น5 15 รูท 3นะครับ กับพื้นที่สามเหลี่ยมด้านเท่ายาวด้านละ 15 หา2อย่างเลยนะครับเราเปรียบเทียบกัน หาอัตราส่วน ก็คือให้หาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมคางหมูนั่นแหละนะครับ ต่อกับพื้นที่สามเหลี่ยมด้านเท่านะตัดทอนให้ต่ำเลย เป็นข้อไหนครับ1 2 3 4ทบทวนสูตรก่อน ก็คือเราจะหาสี่เหลี่ยม คางหมูนะครับต่อ สามเหลี่ยมด้านเท่าใช่ไหม พื้นที่ของมันนะครับพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูก็จะเป็นเศษ1ส่วน2คูณ อะไรครับผลบวกคู่ขนานเนาะ เขียนชัดๆนะครับ ผลบวกด้านคู่ขนาน นะครับ คูณความสูง ต่อด้วยอะไรครับต่อด้วย สามเหลี่ยมด้านเท่าพื้นที่สามเหลี่ยมด้านเท่าบางคน ไม่เข้าใจนะครับว่าพื้นที่หายังไงนะครับ เขาบอกว่ามีด้านยาวด้านละ15ใช่ไหม ด้านละ15นะครับ ถ้าเราไม่รู้มันจะมีสูตรหนึ่งนะครับก็คือสูตรของสามเหลี่ยมด้านเท่านะผมใช้เลยเป็น รูท3ส่วน4คูณกับ ด้านกำลังสองนะครับ ถ้าเราใช้สูตรนี้เนี่ยมันจะหาเยอะมากนะครับ คือเราต้องไปหาว่า อ่ะสามเหลี่ยมเนี่ยสมมติด้านเท่านะด้านละ15 15 15แบบนี้ใช่ไหม กว่าเราจะหาพื้นที่ได้ต้องหาสูงตรงก่อนที่ตั้งฉากกับฐานตัวเนี้ย ใช่ไหมครับ ด้านนี้ก็ไปละ 7.5 นะครับ เพื่อจะหาพีทาโกรัส 7.5 15 แล้วหาสูงมา หารอบนึงเสร็จแล้วไปเข้าพื้นที่อีกรอบนึงนะครับ จะยากนะครับ ผมแนะนำเลย นะครับ ใช้ตัวนี้เลยรูท3ส่วน4ด้านกำลังสองนะครับ จำได้ก็ดีนะครับ ของสามเหลี่ยมด้านเท่า นะครับ รูปด้านเท่านะครับ ทีนี้เนี่ย พอเราได้สูตรแล้วนะครับ เรามาแทนค่ากัน เศษ1ส่วน2คูณอะไร ผลบวกคู่ขนาน โจทย์บอกก็ยัง นี่โจทย์บอกแล้วครับ เป็น 21 เซนนะครับ ผลบวกให้มาแล้วนะครับ ก็แทนไป สูงเท่าไหร่ครับ 15รูท3ใช่ไหม ต่อกับพื้นที่ สามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ เป็นรูท3ส่วน4คูณกับ 15กำลังสอง นะครับ ทีมจะคิดเลขให้ดูนะครับ ตัดกันไม่ได้เลยเนี่ยค้างหมูนะครับ ตัดไม่ได้ ตัดไม่ได้ต้องคูณครับทีนี้ครับ ก็จะดูว่า 21คูณ15เนี่ยครับ ได้เท่าไหร่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะได้315นะครับรูท3ส่วน2ฝั่งนี้ก็จะได้15กำลังสองเป็น225นะครับ ก็จะได้225รูท3ส่วน4ได้ละสองฝั่งนะครับ นี่ทำยังไงนะครับ ถึงจะ หาอัตราส่วนตรงนี้ได้ เพราะงั้นเราดูต้องกำจัดอะไรรูท3ก่อนนะครับ ตัดได้ไหมตัดได้ มันก็คือการนำ เดี๋ยวผมทำฝั่งนี้ให้ส่วนเป็น4ก่อนนะครับ จะได้ไม่งง นำฝั่งซ้ายเนี่ยครับคูณ2เสร็จและส่วนก่อน เพื่อให้ส่วนเป็น4นะครับ135คูณ2ก็ได้630ดูง่ายละ ได้เท่านี้ใช่ไหมครับ ที่ทำไงต่อครับ พอได้เท่านี้แล้ว เราดูเราเห็นอะไรบ้างนะครับ เราเห็นรูท3เหมือนกัน เห็น4เหมือนกัน เห็น4เหมือนกันนะครับ เพราะงั้นผมก็จะนำ รูท3ไม่ใช่ กลับกันให้มันตัดกันได้นะครับ ผมก็จะนำ4ส่วนด้วยรูท3นะครับ คูณตลอดนะครับ ทั้งสองข้าง คูณตลอดทั้งสองข้าง นะครับ คูณปุ๊บจะได้อะไรอ่ะดูฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายพอเราเอา4ส่วนรูท3คูณเข้าไปเนี่ยครับมันจะตัดกันโชะๆเลย ถูกไหม มันจะตัดกันหมดเลยนะครับ ตัดเลยแล้วกันตัดมันจะตัดกันหมดเลย สุดท้ายแล้วมันจะเหลือแค่630ต่อ225นะครับ630ต่อ225ทีนี้เอาแม่ตัดทอนนะครับดูเพราะว่าดูช้อยก็ได้ จากช้อยเนี่ยโอ้โหเอาง่ายๆเลยนะ ฝั่งขวาเนี่ยเป็น1นะครับ ถ้าสังเกตดีเราไม่ต้องเอา5ตัดเอา225ตัดเลยนะครับ ผมก็จะนำ225นะครับ หารตลอด เพราะอะไรเพราะว่าดูช้อยดิช้อยเนี่ย ช้อย ให้อัตราส่วนของสามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยเป็น1หมดเลยนะครับ หารเลยนะครับ เป็น630ส่วน225ต่อ225ส่วน225นะครับ ทีนี้พอเราตั้งหารแล้วนะครับ ฝั่งขวาจะเหลือ1นะครับ ฝั่งซ้ายได้เท่าไหร่ครับ ตัดฟุบฟับได้ 2.8 ใช่ไหม2.8 เพราะงั้น ข้อนี้ตอบข้อ1นะครับตอบข้อ1 2.8 2.8 ต่อ 1 นั่นเองนะครับ8 ต่อ 1อ่ะดูข้อ3นะครับ ข้อ3เนี่ย เป็นเรื่องของสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ สามเหลี่ยมมุมฉากก็จะเกี่ยวข้องกับสามเหลี่ยมคล้ายพีทาโกรัสนะครับต้องดูว่าโจทย์ให้หาอะไร ข้อนี้โจทย์บอกว่าจงหาพื้นที่ของ B C E D ถ้าเรามองนะครับ มองตามที่โจทย์บอกเลยนะครับ B C E D เป็นรูปสี่เหลี่ยมถูกไหมพื้นที่สี่เหลี่ยม นะครับ ไม่ใช่คางหมูด้วยนะครับไม่มีด้านคู่ขนานนะครับหาสี่เหลี่ยมนี้นะครับ ถ้าเรามองดีๆเนี่ย สังเกตนะ ถ้าอยากหาสี่เหลี่ยมรูปนี้นะครับผมแนะนำว่าให้หารูปใหญ่ก่อน นะครับ ก็คือสามเหลี่ยม ABC นะครับให้เราหาสามเหลี่ยม ABC แล้วไปลบกับสามเหลี่ยม ADE นะครับ ถึงจะได้คำตอบออกมานะครับ ทีนี้พอเราจะหานะครับ เรามาดูว่า พื้นที่สุดของมันเนี่ย พื้นที่สามเหลี่ยมเนี่ยเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงใช่ไหมครับ คูณสูงเรามาดูรูปแต่ละรูปก่อนรูปใหญ่จะวาดรูปใหญ่ทีละรูป รูปใหญ่คือรูปนี้เอาวาดรูปใหญ่ก่อน สมมติเป็นสี่เหลี่ยม ABC แล้วกันนะครับ ABC เนาะ รูปเล็ก เล็กสีอะไรดี รูปเล็กสีน้ำเงินก็ได้นะครับ รูปเล็กสีน้ำเงินเป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม A นะครับ สามเหลี่ยมรูปเล็กสีน้ำเงิน ชุบชุบชุบ ไม่เก่งศิลปะนะครับ สามเหลี่ยมที่ได้เป็นสามเหลี่ยม หันด้านที่เหมือนกันนะ สังเกตนะครับ ด้านยอดจะเป็น A เหมือนเดิมนะ ด้านนี้จะเป็น D ด้านนี้จะเป็น E เนี่ยด้านฉากนี่ด้านฉาก สังเกตด้านฉากนะครับ ฉากเวลาจับรูปไปคล้ายกันจะได้มองง่ายนะครับ นี่ผมแทนค่าด้านไปเลยนะ เรารู้อะไรบ้างในโจทย์ เรารู้ว่า DE ในยาว 9 ใช่ไหมโจทย์ให้มา 9 AE ยาว 15 ด้านที่ยาวที่สุดนะครับ ด้านตรงข้ามมุมฉากยาว 15 รูปใหญ่ล่ะ รูปใหญ่เรารู้แค่ AC เฉยๆ AC ตรงนี้นะครับ ก็คือเอา 15 บวก 9 เป็นเท่าไหร่ครับ 24 เนาะ AC เป็น 24 สิ่งที่เราอยากรู้คืออะไรดูก่อน ก็คือพื้นที่นั่นแหละของ2รูปนี้นะครับ ถ้ารูปใหญ่เนี่ย เอา 1ส่วน2คูณฐานคูณสูงเนี่ย แสดงว่าเราต้องรู้ BC ถูกไหม หา BC นะครับ รูปเล็กล่ะ ฐานคูณสูงไม่ต้องละ รูปเล็กจบเลย ได้พื้นที่แล้ว เพราะงั้นสิ่งที่เราต้องหาคือหา BC นะครับ หา BC ออกมา BC เท่าไหร่นะครับ แบ่งก่อนนะครับ หา BC ผมจะหา BC ออกมา ว่า BC ยาวเท่าไหร่นะครับ จากรูปมาดูจากรูปก่อน ขยายให้ดูเลย จากรูปนะครับ จากรูปเนี่ย ถ้าเราใช้พีทาโกรัสมันก็ได้นะครับ แต่ผมมีเทคนิคให้ดูนิดนึงนะครับ พีทาโกรัสนะครับ สูตรให้จำเลยนะครับ เป็นทริคจำไว้เลย ไม่ต้องยกกำลัง ให้เสียเวลานะครับ ไม่เสียเวลาทริคไปนะครับ ทริคของ ด้านสามเหลี่ยม มุมฉาก นะครับด้านสามเหลี่ยมมุมฉากให้จำเลยว่ามี 3 4 5 5 12 13 7 24 25จริงๆมีมากกว่านี้นะครับแต่ว่าหลักๆใช้แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ3 4 5 5 2 13 7 24 25นะครับ ที่มาดูในรูปของเรา เหมือนไหม นักเรียนบางคนบอกครูครับไม่เห็นเหมือนเลย ไม่มีอะไรเหมือนนะครับดูดีๆสามารถแยกตัวประกอบได้ไหมไอ้15กับ9เนี่ย นะครับ ดูเนี่ยผมจะแยกให้ดูแล้วนะเอาสี แดงกันเนี่ย9เนี่ยมันคืออะไร มันคือนะครับมันคือ3คูณ3ใช่ไหม3คูณ3 15เนี่ยมันคือ5คูณ3สังเกตเห็นอะไรไหมครับ เห็นแล้วนะครับเห็นแล้ว3 5เห็นไหม3 5อีกด้านหนึ่งเป็นอะไร4แน่นอนจากรูปนะครับ3 4 5เนาะเพราะฉะนั้นอีกด้านหนึ่งก็ต้องเป็น4คูณ3นะครับเป็นเท่าไหร่ครับ12นะครับใส่ไปเลย12ได้ครบ3ด้านละ ถ้าเราหาทำไมล่ะมันไม่ใช่ BC ใช่ไหมบางคนสงสัย นะครับถ้าเรารู้ AD เนี่ยเราจะรู้ตรงนี้ นะครับเอาสีเหลืองที่วาดเราจะรู้ตรงนี้ AD ถูกไหมพอเรารู้ AD แล้วนะครับเราก็จะสามารถหา BA ได้ ถูกไหม หา BA พอเรารู้ BA รู้ AC เรียบร้อยเลยหา BC ได้นะครับ ทีนี้พอเรารู้ว่า เจ้า AD เนี่ยยาว12 12รู้จักรูปนะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ AB ยาวเลยก็คือ28บวกกับ12เป็นเท่าไหร่ครับ40พอดีงั้นตรงนี้เป็น40นะ40นะครับ ได้เวลาหา BC ละนะครับ เอาอีกแล้วยกกำลังไม่ไหวแน่นอนเลยนะครับเยอะบางคนไม่ถนัดเนาะเวลาสอบเวลายิ่งน้อยนะครับ หรือบางคนถนัดก็ไม่ว่ากันนะครับเรื่องถอดรูทนะแต่ผมแนะนำว่า ให้ดูตัวร่วมของ40นะครับ และ24 40และ24นะครับ อย่างข้อนี้40เนี่ย มันคือ 5คูณ8เนาะ24มันคือ3คูณ8ใช่ไหมครับ อันหนึ่ง5อันหนึ่ง3แน่นอนอีกอันหนึ่ง4นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนี้ก็ได้4 8ก็คือ32นั่นเอง เพราะฉะนั้น BC ของเราได้ละเป็น32เนาะ ทีนี้เราจะมาหาพื้นที่นะครับ ของไอ้เจ้าสี่เหลี่ยมตัวนี้กัน สี่เหลี่ยม DBEC นะครับ DBCE นะครับ ก็คือเราเอาพื้นที่ของสามเหลี่ยม ABC นะครับ ลบกับสามเหลี่ยม ADE ก็จะได้สี่เหลี่ยมออกมานะครับ เรามาหากัน จากโจทย์เลยนะครับ พื้นที่ของสามเหลี่ยม ABC ลบพื้นที่สามเหลี่ยม ADE นะครับ จะได้สี่เหลี่ยมที่โจทย์ต้องการหานั่นคือสี่เหลี่ยม BCED แทนสูตรเลยนะครับเศษ1ส่วน2คูณฐานได้แล้วนะครับ ABC นะครับ ฐานนะครับ ตรงนี้ใช้ฐาน บางคนสับสน เอ๊ะ ตรงไหนฐาน ตรงไหนสูงนะครับ จำไว้เลยว่าพื้นที่สามเหลี่ยมเนี่ย เศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง ซึ่งสูงต้องตั้งฉากกับฐานเสมอ จำไว้นะครับ สูงต้องตั้งฉากกับฐานเสมอ เพราะฉะนั้นพื้นที่ตัวนี้ก็จะเป็นเศษ1ส่วน2คูณ32คูณ24นะครับ ลบกับรูปเล็กบ้างนะครับ เศษ1ส่วน2คูณฐาน9สูง12นั่นเองนะครับ คิดเลขออกมานะครับ2ตัด16 2ตัด12ได้6นะครับ ทีนี้เราก็จับเลขคูณกันเลยนะครับ16คูณ24นะครับ ออกมาเป็น384ลบนะครับ ทีนี้16คูณ24ได้384ต่อไปเหลือ9คูณ6ใช่ไหม9 6เป็น54ใช่ไหมครับ54เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเจ้าเขียนเท่ากับฝั่งนี้แล้วกัน เจ้าพื้นที่สามเหลี่ยม BCDE ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ330ตารางเซนติเมตร สำหรับใครที่ต้องการเตรียมตัวสอบเข้าม.1 นะครับ หรือผู้ปกครองคนไหนที่ต้องการให้บุตรหลานสอบเข้าม.1 นะครับ หรือจะเป็นในระดับมัธยมหรือประถมทุกระดับชั้นเลยนะครับ สามารถ ติวเข้มนะครับ รับข้อสอบจริงนะครับ ฝึกฝนทำนะครับ โดยให้นักเรียนได้ทุกคนจริง ๆ นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่สถาบัน The Class tutor สถาบันก็ตั้งอยู่ที่ถนนหลังเมืองนะครับ ในจังหวัดขอนแก่นนี่เองนะครับ คอร์สตอนนี้ก็จะเป็นคอร์สติวเข้มเข้าม.1 นะครับ ใครอยากที่จะสมัครก็ ขอความกรุณาให้จองล่วงหน้านะครับ เพราะว่ารับจำนวนจำกัดนะครับ หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เฟซบุ๊กนี้ได้เลยนะครับ เพจนี้ทักได้เลยขอบคุณครับ